สวัสดีครับวันนี้ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเย็นๆนะครับ จะพามาอัปเดต บ้านนาม่วงนะครับ ตรงนี้เป็น ปากทาง เข้าบ้านนาม่วง เส้น ทางหมายเลข ยี่สิบเอ็ด อีก สิบสาม กิโลถึงเมืองเลยนะครับ เลี้ยวขวา มาปากทางบ้านนาม่วงนะครับ ปากทางมีปั๊ม พี ที ภาคใต้เชื้อเพลิงนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาตามเส้นทาง สามศูนย์ศูนย์สาม เส้นทางชนบทนะครับ เส้นทางนี้จากบ้านนาม่วงไป บ้านน้ำแคม ไปบ้านกกดู บ้านห้วยหวาย บ้านน้ำแคม บ้านเมี่ยงที่ท่าลี่นะครับ ไปดูบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ไปกันเลยครับ ด้าน ซ้ายมือเป็นวัดป่ามุจลินทารามนะครับ วัดบ้านนาม่วง ครับด้านขวามือนะครับ มีป้าย โฆษณาขึ้นโครงการบ้านจัดสรรนะครับ อันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปเพิ่งเห็นนะครับ รายละเอียดยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะหามาฝากทีหลังนะครับ ครับนี่เข้าเขตชุมชนแล้วนะครับ ประมาณ ไม่ถึงสองนาที ประมาณสองนาทีนะครับ
ไอ้โน่
ฮะ
มันหาไฟดับบ่
บอ
เนี่ยไฟดับบ่มาเขาปะนี้
โดนแล้วเต้
เออ
มาอัปเดต อัปเดตบ้านนาม่วง หมู่บ้านนาม่วง
จะใครลูกจะใครลูกหมา
อันนี้บ้าน ยังบ้านหลังใหม่ยังไม่พอ <laughs> ฮะ เออ เนี่ยเน่ก็มา เน่มาทีหลัง เห็นย่างกันโยแกงย่างกัน ฮะ แกงฮะ <laughs> นั่นแหละ ไปย่างมา ไปเต้นนะเข้ายายแล้วบอ <laughs> อันนี้ซุ้ม <laughs> เอาเด็กน้อยไปไหนหมดละ
เด็กน้อยบ่มาเจ็บผสมเพื่อ
ไปเที่ยวเอ้า
เข้าไป
อ๋อเปิดเปิดแล้วติเออ
เปิดวันที่สี่
แต่เสาร์อาทิตย์นี้ก็มาดีวะ
เออเขาจะมาอยู่
เออ โอ้ขยันแท้ <laughs> ถ่ายดูบรรยากาศตอนเย็น <laughs> บรรยากาศตอนเย็น บ้านนาม่วง โอ้ นี่ทุ่งนา อันนี้ห้วยพาน
อยากเดินตาม
มามาตามมา
ระวังนะ
อังกฤษแนะนำบ้านใครเป็นบ้านใครไกด์ไกด์แนะนำบ้านนาม่วงเนี่ย
รู้จักไหม
อย่าต้องนอน
ไม่ลงลงทำไม
อันนี้ห้วยพาน ไหลลงมาตรงนี้
เดี๋ยวดึงตามลุงหน่อย
ระวังเดี๋ยวตก
ห้วยพาน
โอ้ยสดชื่นจัง
ร้อนสดชื่นร้อนหรือเย็น
อันนี้ห้วยพานน้ำยังไม่มีเลยห้วยพานอ่ะ
ลูกน้อยอยู่
กิดกิดมาไกลแนะนำบ้านนาม่วงพูดไปดิ อันนี้บ้านตรงไหนเป็นตรงไหนอ่ะ
ไหนเป็นตรงไหน
ตรงไหนตรง
<laughs> อันนี้อันนี้ ไอ้ฝ้ายนี่มันยังมีอยู่บอกไปดูเบิ้งฝ้ายก่อน
โอ้
ฮะแตงโมแตงโมฝายยังมีอยู่ป่ะอุ้ย
ตาย
ข้าวโตแล้วนี่
ไม่อยาก
นี่ข้าวโตแล้วนี่
ไม่อยากแมว
โอ้ยข้าวใหญ่แล้วนี่
งูอยากอะไรเหรอ
รถเหยียบงู
รถเหยียบหมู
งูไม่ใช่มู
เป็นงูตาย
ตางัด เรียกตางัดชัดยังตางัดหรือตาหนัด
ทำไมงูตาย
ฮะ
โดนรถเหยียบ
กิด กิดเรียกตางัดหรือตาหนัด
โดนรถเกี่ยวทำไม
มาดูฝายแล้วเร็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 ว
โดนรถเกี่ยวทำไม โดน
อ๋อมันมันเลื้อยมากับถนนรถไม่เห็นรถเลยเหยียบ
มีไหมเนี่ยฝายอ่ะ
เหยียบทำไม
ฝายต้องเข้าทางไหนอ่ะแตงโม
ฝายน่า
ตรงโน้นป่ะ
ตรงนู้นค่ะ
ตรงโน้นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ฝายอยู่โน้นเนี่ย จำทางไม่ถูกเลย โอ้ยข้าวโตแล้วนี่
จับมือแล้วจับมือ
เขาไม่ขี่จักรยานเป็นอย่างนี้
ผู้ใดมาผู้ใดขี่จักรยานมา
รถนะ
<laughs> ข้าวโตแล้ว อันนี้ข้าวดำบ่ข้าวดำหรือข้าวยอด ฮะ แตงโมนี้ข้าวยอดเอาหรือดำเอา
น่าจะ
หยอดเนี่ยเป็นแถวแถวเงี้ย
น่าจะใช่
โอ้
ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้
ฝาย
แต่ถ้า
นี่ฝาย
แต่ถ้าเป็นนาเราพ่อบาทเอา นี่ไงลำธาร
ไม่มีฝายแล้วมั้งเนี่ย
มันมีแต่ป่าหมดแล้ว
ฝาย ฝายหายหมดแล้ว
มันมีแต่ป่าหมดแล้ว
เดินไปได้ไหมเนี่ย เดินไปได้
ป่ามันน่าจะคุมหมดมันก็เลยมองไม่เห็นนะ อุ้ยมีคนเหยียบเต่าตาย
โน่นฝาย ฝายอยู่ตรงโน้น ฝายพังหมดแล้วมั้ง
ไปนะ
ไปเหยียบไปเหยียบเต่า
โอ้โหบรรยากาศ ดูบ้านนาม่วง
ไปกับพี่เอิร์ธไป
เอ้ยไปส่งหน่อยไม่ไปไม่ไป ไม่ไป
ลงไปนะ
ทำไมเหยียบเต่าตาย
ไป
อะเต่าอันเนี้ย
ไปเงินนั่น
เอา
อ๋อพี่โมกลัวหมากัด
เต่า เต่าจริงด้วย
งอย
เต่าน้อยโดนเหยียบ แบนแต่เลย ไปแล้ว
เขาจะไปไหนเนี่ย
โน่นบ้าน ตะนบ ทำกำแพง อย่างดีเลย บรรยากาศบ้านนาม่วงยามเย็น ภูเหล็ก ห้วยน้ำพาน อ้าว จอด ไปดูห้วยน้ำพานแป๊บหนึ่ง ลงไปถ่ายได้ ไม่ได้ ดูห้วยน้ำพานหน่อย นี่คือห้วยน้ำพาน ล่องน้ำไปทางโน้น ตอนนี้ไม่มีน้ำ ห้วยน้ำพาน โน่นโน่นไปโน่น <laughs> ไม่ไปละถอย อ่าไม่แล้วรถนะ
ครับผม
<laughs>
ไฟดับครับโอ้
ไฟดับ
แมนแล้วหม้อไฟระเบิดอยู่เชียงขางวะ
อ๋อ
หม้อไฟไงนะ
เอาบรรทัดยังบ่ดับล่ะ
คนละไส้ครับเด้
ดิ
เป็นหม้อแปลงกันนะครับเด้
เออ อันนี้ลง
เมื่อปัญหาคือซื้อบ่ดับ
บ่บ่ดับจังหามาจากบรรทัดเนี้ยอันนี้ลงไปห้วยผ่านได้บ่นี่นะตรงนี้นะ
อะไรก็
ยางไปห้วยผ่านตรงนี้ได้บ่นี่นะมีบ่
มันไปบ่ได้ไหมครับ
บ่มีสะพานบ่ บ่มีติต้องไปฝั่งนั้นนะติ อยู่ยังก็ไปสารยังก็ อันนี้นะนินจาติ
ครับผมนินจา
เอออยู่มาจากปีเลยนะ สองสามปีแล้วบ่
แมนครับ
เนาะ <laughs>
วันนี้ครับยางไรสุดบ่
ชมบรรยากาศตอนเย็นบ้านนาม่วงเนี้ย <laughs> บ่แม่นไลฟ์สดทำคลิป คลิปคลิปลง YouTube อืม
ครับช่องไหน
ชื่อป้าขายทองแสนขัน
อ๋อปากกายสิ
ป่าคาย
โทรศัพท์กับใครให้เด้อ
เออเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อนาม่วงนี่มีไลฟ์เวอร์ชันแล้ว
ยังเออ
<laughs> ย่างโซ ย่างดู
แล้วขันหนึ่งแล้ว
ดู ดูบรรยากาศ บ้านนาม่วง <laughs> ปากิจกลับบ้าน ไฟดับไฟดับ ตอนนี้ไฟดับ ไฟดับ บ่เห็นหุ่ง โอ้ยพิมพ์ดินะพิมพ์นะ แม่นบ่ ผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรเนี่ย <laughs> ฮะ พิมพ์ติ อ่าผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะ ส่งส่งผม <laughs> จำไม่ได้เลยพิมพ์มา ไฟดับ บรรยากาศ โอ้ยสวย สวยสวย ย้อนแสงตะวัน อ๋อบานตะจิตนี่สวย ตจิตตจิตไม่อยู่ในบ้านบนเนินนะครับบน สวย อันนี้ย้อนแสงละ ทิศตะวันตกอยู่ด้านนี้แสงจะมืด มืดละ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ